อร่อยมากค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปเมื่อชุกูชุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel96 ด้วยนะคะวันนี้หนูก็จะมากินก๋วยจั๊บญวนตอนเที่ยงนั่นเองนะคะทุกคนก็ อันนี้ก็คือผัก ใบบัวละพานั่นเองมากินเป็นผักแก้มนั่นเองนะคะก๋วยจั๊บญวนนี้หนูก็จะทำเองนะคะแต่ว่า หนูก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะทุกคนแบบขั้นตอนจะทำนะคะเพราะว่าหนูก็คนเดียวนะคะแล้วก็อันนี้ก็ ผักที่หนูชอบมากนะคะแต่ว่าอยู่ในประเทศไทยก็จะหากินยากนิดนึงนะคะแต่อยู่ประเทศลาวก็หากินง่ายๆนะคะอันนี้ก็คือคู่ใจของหนูเองก็คือพริกลาวกะปินะคะกินคู่กันกับก๋วยจั๊บญวน อยู่ประเทศลาวก็จะเรียกว่าข้าวเปียกนั่นเองอันนี้หนูก็จะทำเองนะคะวันนี้ก็มาค่ะมากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะอันนี้ก็ หนูชอบมากเลยค่ะกะปิแล้วก็ผักเนาะค่ะ มาค่ะมาลงมือกันเลยค่ะ เพิ่งจะเลิกงานนั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำงานอีกที่หนึ่งนะคะวันนี้ก็จะทำงานอยู่ที่ บ้านนี่แหละค่ะ อร่อยมากค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะ นานๆจะเจอทีนะคะ ผักเนาะ มันจะหากินยากนิดนึงเนาะ ร้อนมากเลยค่ะ แต่ถ้าอยู่ประเทศลาวน่ะจะเยอะค่ะ ถ้าอยู่ในประเทศไทยก็ มีจะค่อนข้างน้อยมากเลยค่ะ หนูเจอหนูก็จะซื้อแต่ว่า ถ้าจะเป็นร้านอีสานจะเจอ นะคะ เวลากิน ก๋วยจั๊บญวนห้ามขาดกะปิ เพราะว่า กะปิเป็นคู่ใจเลยนะคะแล้วก็กินขนมจีนด้วยนะคะทุกคนก็ ขาดกะปิไม่ได้เลยค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะทุกคน วิธีทำก๋วยจั๊บญวนนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ไม่ยาก ร้อนมากเลยทุกคน อร่อยกินไม่มองกล้องเลยนะคะ คนไหนหิวก็ตามมาได้เลยค่ะ โอ้ย เผ็ด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ เมนูกินก๋วยจั๊บญวนหรือว่ากินข้าวเปียก ภาษาประเทศ ลาวกันเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าหนูพูดผิดพลาดประการใดหรือว่า ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมก็หนูก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้ ติชมได้นะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะเอาไปปรับปรุงนะคะเพราะว่าถ้า ทุกคนไม่ติชมหรือว่าคอมเมนต์หนูก็ไม่รู้นะคะเพราะว่า หนูก็ไม่รู้ว่าหนูพูดอะไรไปบ้างหรือว่าอะไรไม่ถูกใจนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ จะฝากไว้ว่าอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หนูกับสิขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ